สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เราก็มากินข้าวกันนะคะ พี่น้องกินข้าวด้วยกันนะคะ มีดักแด้ค่ะ วันนี้ดักแด้ ทอดมันปลาค่ะทำเองนะคะ
หนูอ่ะมาซื้อส้มตำด้วยนะคะ
ใช้ปลาขาวค่ะ นี่ก็ลาบปลาค่ะ ลาบปลาดุกค่ะ
อร่อยด้วย
นี่คือลาบปลาดุกนะคะ
ค่ะ แต่ว่าพ่อค้านึ่งอร่อยนะ
โอ้โหแมงวันเยอะค่ะพี่น้อง นี่ก็พริก อันนี้ก็พริก พริกเผาค่ะ
ได้ไงล่ะคะ ของซื้อของขาย
นี่ก็ผักจิ้ม มีถั่วมีแตง เอ้ยไม่ใช่ มีแตง มีผักกระถิน ยอดกระถินค่ะ
แต่คนแบบนี้เดี๋ยวก็ขาดทุนกันพอดีนะคะ
แล้วก็มีลวกผักบุ้งค่ะ ผักบุ้ง ยอดผักบุ้งอ่อนๆ กับข้าวเยอะนะคะ วันนี้กับข้าวเยอะ
ฉันกินเยอะไปเหรอคะ
ยอดผักบุ้งอ่อนๆลวกนะคะ
แล้วนี่รวยแล้วเหรอคะ ถึงจะให้ฉันกินฟรีไม่ยอมเอาเงินอ่ะ
ลาบปลาค่ะ
เอาไส้หมูสับลูกหนึ่งจ้ะกินนี่นะ
ลาบปลาดุกนะคะ
อย่าบอกนะว่าไม่รู้จัก
ดักแด้ ดักแด้
เขาชื่อไอซ์เหรอ
กินดักแด้นะคะ
ไอซ์จ๋า เอาไส้หวานลูกหนึ่งจ้ะ
ทอดมันค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะ โอ้ย กล้องเจ๊ตุ่มสั่นเพราะว่าเจ๊ตุ่มไล่แมงวันนะคะพี่น้อง
ลูกเจ้าของตลาด
กินข้าวด้วยกันนะคะ ทุกท่าน
น่าชื่นชมจัง รู้จักทำมาหากิน
กินข้าวด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ
อายทำไมอ่ะเป็นลูกคนรวยน่าอวดจะตาย
วันนี้เมนูเยอะแยะ
แถมหล่อด้วย
ดักแด้ค่ะ
ทำมาหากินก็เก่ง
ทอดมันปลาค่ะ
คนเขาทำมาหากินมาหาว่าทำคอนเทนต์
ลาบปลาค่ะ
จัง คนเขารู้จักทำงานแทนที่จะชื่นชมกัน
ผักลวก ผักบุ้งค่ะ ยอดกระถินค่ะ ปลาค่ะ ปลา
ใครทำงานสุจริตก็น่าชื่นชมทั้งนั้นแหละ
ผักค่ะ
ลองนายทำงานแล้วไม่ไปแขวะใครอ่ะ เดี๋ยวก็มีคนมาชมเหมือนกันนั่นแหละ ใช่
กินข้าวด้วยกันนะคะ ทุกท่าน ขอบคุณนะคะ ทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกเลิฟ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้โห แมลงวันมันเยอะค่ะ
ไอซาลาเปาไออร่อยที่สุดแล้วจ้า